Luma เอ ไอ โฉมใหม่สร้างภาพและวิดีโอได้จบครบในที่เดียวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะ
ครับ
Luma เอ ไอ ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเขาเปิดตัวใหม่ในชื่อว่า
All New Dream Machine ครับผม
มีคำว่า All แล้วก็ New เข้าไปใหม่นะคะกลายเป็น
ครับผม
All New Dream Machine นะคะซึ่งเป็นอะไรที่เปิดโฉมใหม่หมดเลยดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ หน้าตา interface ต่างๆนะคะการใช้งานทุกอย่างดูง่ายขึ้นทั้งหมด
ปัจจุบันก็คือได้บนแพลตฟอร์ม
อ่าก็คือเบราว์เซอร์ผ่านเบราว์เซอร์แต่แอปพลิเคชันเนี่ยสามารถใช้ได้เฉพาะ
นะครับแล้วก็ ใช่ครับ
iOS เท่านั้นค่ะ
ใช่ครับในส่วนของ Android เนี่ยคือยังใช้ได้ แต่ว่าจะยังใช้เวอร์ชันใหม่เนี่ยไม่ได้
สำหรับการเปิดตัวใหม่อันนี้ก็คือน่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเจนภาพได้นะคะซึ่งที่ผ่านมา
ครับ ใช่
Luma เนี่ยก็คือจะ gen ได้แต่วิดีโอนะคะค่อนข้างที่จะครบจบหมดเลยเนาะก็คือเจนภาพเสร็จนะคะก็สามารถนำภาพนั้นนะคะมาเจนวิดีโอต่อได้นะคะด้วยโมเดลของเขาเอง
ใช่ ใช่ครับ โมเดลเขาชื่อว่า Luma Photon
อืม
นะครับผม อ่า ก็เป็นโมเดลที่สำหรับสร้างรูปภาพโดยเฉพาะเลย
อืม
นะครับ ซึ่งโมเดลตัวนี้เนี่ยมันก็จะพิเศษเพิ่มเติมก็คือนอกจากการสร้างรูปภาพแบบปกติแล้วเนี่ยเราสามารถแบบพิมพ์คุยได้เลย เหมือนเหมือนแบบกึ่งกึ่งแชทบอทนิดนึงว่าแบบเขาก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบ
อา อ๋อ อา
ไอเดียการสร้างรูปภาพต่างๆ ให้เราเลือกใช้เป็น prompt ให้เราเลือกใช้ในการสร้างรูปภาพได้ด้วย ตัว Luma Dream Machine นะครับ ณ ตอนนี้ก็คือยังสามารถทดลองใช้งานฟรีได้อยู่นะครับผม แต่ว่าติดนิดนึงเลยคือตัว plan ที่เขาปรับมาใหม่เนี่ยสำหรับผู้ใช้ฟรีคือเขาไม่ได้บอกว่าสามารถใช้งานได้กี่เครดิต อ่ะเขาเขียนไว้แค่ว่า limited usage only นะครับผมก็คือใช้งานไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยถึงขีดจำกัดแล้วเขาก็จะขึ้นว่า
อืม ไม่ให้ใช้
ไม่ให้ใช้แล้ว เขาไม่บอกว่า
ไม่บอก
ได้เท่าไหร่หรือว่าได้กี่เครดิต
หากเพื่อนๆดูคลิปมาถึงตรงนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ
วิธีการใช้งานครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ lumalabs dot a i slash dream machine ได้เลยนะครับ กด try now แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อย สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วให้มาดูที่แถบด้านซ้ายนะครับ เขาจะมีทั้งหมดเนี่ยสองไอคอนนะครับ ไอคอนอันแรกด้านบนนะครับ จะเป็นหน้าต่างสำหรับการใช้งานนะครับ โดยหน้านี้เนี่ยก็คือเขาจะมีลิงก์โปรเจกต์ให้เราสามารถเข้าไปดูตัวอย่างงานของคนอื่นๆได้นะครับ หรือว่าหากต้องการจะเริ่มใช้งานนะครับ สามารถกดที่สัญลักษณ์บวกที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนแถบอันที่สองนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นแกลเลอรี่ที่เก็บไฟล์ที่เราได้ทำการ gen ไว้นะครับผม โดยเขาก็จะมีแยกเป็นแบบรูปภาพวิดีโอแล้วก็รวมทั้งสองเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ การสร้างรูปภาพเนี่ย พอเรากดที่สัญลักษณ์บวกเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเริ่มสร้างรูปภาพได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดที่สัญลักษณ์สามขีดนะครับ เพื่อตั้งค่าเบื้องต้นก่อนว่าเราจะสร้างรูปภาพหรือว่าวิดีโอ
วิดีโอค่ะ
นะครับผมอ่า
ตรงนั้นมันก็จะมี บอกว่าจะเอา ratio ไหนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพมันก็จะมีกำหนด
ใช่ครับผม
ratio มาให้เลยนะคะ ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะทั้งวิดีโอแล้วก็รูปภาพ
ใช่ครับผม ครับผม ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ที่หก ratio นะครับ ก็คือจะมี
ค่ะ
เก้าต่อสิบหก สามต่อสี่ หนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ จากนั้นเนี่ยพอเราเลือกทั้งสองเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถพิมพ์ prompt แล้วก็เริ่มสร้างได้เลยนะครับ พอกดสร้างรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ภาพออกมาทั้งหมดเนี่ยจำนวน สี่ ภาพ มันก็จะมี prompt ออกมาให้เรานะครับ ซึ่ง prompt ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ซึ่งมันเจ๋งมากในการที่ปรับเปลี่ยน
ครับ ใช่ครับ
prompt นะคะ อันนี้คือเดี๋ยวดูตามที่ insert เลยเนาะ ก็คือสมมุติเราพิมพ์
ครับผม
prompt ไปปุ๊บอะค่ะ ไม่ว่าจะสมมุติว่าเราจะพิมพ์แบบเป็นแบบภาพ อย่างเช่นเราใส่เวลาของภาพไปเนาะหรือว่าแม้กระทั่งเราใส่ว่านักแสดงเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
รวมไปถึงเลนส์กล้องอะไรเงี้ยคือมันจะมีกล่องบล็อกให้เราสามารถกดไปติ๊กได้ดูได้นะคะ
ครับผม
แล้วเขาก็จะมี
ครับ
option เพิ่มนะคะ แบบอย่างเช่นแสงของเวลาก็มีแบบ option ว่าแสงเวลาใหม่ได้นะคะกล้องอย่างเงี้ยก็เป็นกล้องใหม่ได้
อาใช่ครับ
ซึ่งหนึ่งสำหรับหนึ่งอ่ะหนึ่งว่ามันเหมาะกับแบบบางทีที่แบบเฮ้ยเราไป gen แล้วเราอยากจะหาไอเดียเพิ่มว่าสมมติว่า
อาใช่ครับ
เราเปลี่ยน setting อะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยมันจะได้ภาพออกมาแตกต่างกันแบบไหน แต่ละ prompt ที่เราพิมพ์ลงไปแล้วเขา suggest ให้มันเปลี่ยนนะคะ แต่ละ keyword อ่ะ อันเนี้ยจริงๆออกมาไม่เหมือนกันเลยนะ
อา ใช่ครับ
บางอันสามารถเปลี่ยน character ได้นะคะ บางอันสามารถเปลี่ยนแบบท่าทางได้อย่างเช่น
อาใช่ครับ
ไก่สามารถจากอยู่เฉยๆกลายเป็นเต้นได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อาใช่ครับ
มันก็จะมี suggest อะไรออกมาแบบนี้ ซึ่งสำหรับหนึ่งหนึ่งว่ามันว้าวมาก สำหรับการใช้วิดีโอที่ลองใช้อยู่หนึ่งว่ามันคล้ายๆมันยังเป็นโมเดลเดิมถูกต้องใช่ไหมคะแต่ว่ามันเจ๋งตรงที่ว่าสมมติว่าเพื่อนๆสร้างรูปเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถกดคลิกสัญลักษณ์ที่เป็นตัววิดีโอได้เลยนะคะ make a video อะไรเงี้ย
ครับผมใช่ครับ อาใช่ ครับผม
มันก็จะสร้างวิดีโอนั้นออกมา แล้วก็สามารถพิมพ์ prompt เพิ่มเข้าไปได้นะคะ ว่าต้องการให้ภาพเนี้ยที่เป็นวิดีโออะทำอะไรต่อ
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็สามารถพิมพ์กล้องนะคะว่า direction ของ camera จะเป็นแบบไหน ซึ่งจากการใช้งานของหนึ่งในครั้งนี้นะคะ รอบนี้ที่เขาเปิดตัวใหม่หนึ่งมองว่าหนึ่งพิมพ์ movement ของกล้องเนี่ยค่อนข้างได้ตรงแทบจะทุกครั้งเลย
ครับผม
อยากได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้จริงๆค่ะ
ครับผม
แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะ สายเล่าเรื่องนะคะ ที่ต้องการทำวิดีโอเชิงสารคดีหรือแบบการเล่าเรื่องต่างๆนะคะ ทางเรานะคะมีคอร์สใหม่ที่ชื่อว่า เอ ไอ Documentary นะคะ หรือการทำสารคดีโดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ ค่ะ โดยคอร์สนี้นะคะ เราจะเน้นหนักไปการใช้ ChatGPT นะคะในการช่วยคิดโครงเรื่องคิดสคริปต์นะคะ
ครับ
แล้วก็การหาข้อมูลเชิงลึกโดยใช้ ChatGPT นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำรูปภาพโดยใช้ Midjourney ค่ะ แล้วก็ไป gen คลิปต่อนะคะใน Runway ค่ะ สำหรับคอร์สนี้นะคะ ก็จะมีการสอนเทคนิคการตัดต่อโดยใช้ CapCut นะคะ และรวมไปถึงการใช้ Stop Motion ใน Canva ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจทำวิดีโอเชิงสารคดีหรือวิดีโอเล่าเรื่องแบบนี้นะคะ ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท storyboard ดอท co ดอท ที เอช เลยค่ะ
เดี๋ยวจะย้อนกลับมาที่รูปภาพนิดนึงครับ หลังจากที่เราสร้างรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ใต้ prompt เนี่ยเขาจะมีคำสั่งต่างๆ ให้เราสามารถใช้งานเพิ่มเติมได้ อันแรกนะครับคือคำว่า show more นะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ยเขาจะสร้างรูปภาพออกมาใหม่อีกหนึ่งชุด หรือว่า สี่ รูปนะครับ โดยอ้างอิงจากทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อมาอันที่สองนะครับคำว่า brainstorm ถ้าเรากดคลิกไปแล้วนะครับเขาจะมีเหมือนรูปภาพที่ใกล้เคียงกับภาพที่เราได้สร้างไว้นะครับ แต่ว่าจะเป็นรูปภาพที่ผู้ใช้อื่นเนี่ยมาสร้างไว้ ซึ่งเราก็สามารถเข้ามาดู prompt ดูรูปภาพเพิ่มเติมเพื่อเป็น
ค่ะ Prompt
reference ได้นะครับ หรือว่าพอกดคลิกแล้วเนี่ยเราก็จะได้
ค่ะ
prompt ของผู้ใช้คนอื่นมาอยู่ด้านล่างครับ เราสามารถเอา prompt นี้มาใช้งานได้ หรือว่าปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมานะครับ อันที่ สาม คือคำว่า reply นะครับ ก็คือเราสามารถแก้ไขเพิ่มเติมจากภาพทั้ง สี่ ภาพที่เราได้ gen ไว้โดยที่เราสามารถพิมพ์
อืม
prompt ปรับแต่งได้
ค่ะ
อย่างเช่นพวกขนาดภาพหรือว่า mood อะไรต่างๆครับ โดยที่ยังอ้างอิงจากภาพเดิมที่เราได้สร้างไว้
ภาพเดิมอยู่
อ่ะซึ่งนอกจากการสร้างรูปภาพจาก prompt แล้วนะครับ จริงๆเราก็สามารถแนบรูปภาพเพื่อใช้เป็น reference ต่างๆ ได้นะครับผม โดยการกดคลิกที่ไอคอนรูปภาพนะครับ แล้วเราก็อัปโหลดภาพลงไปได้เลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำว่า keyframe ขึ้นมาอยู่ที่มุมขวานะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆกดคลิกเข้าไป มันก็จะมีคำสั่งขึ้นมาให้ใช้งานได้ สาม แบบนะครับ แบบแรกคือ keyframe อันนี้เนี่ยจะใช้สำหรับวิดีโอโดยเฉพาะนะครับ ก็คือให้เราอัปโหลดรูปภาพต้นเฟรมกับท้ายเฟรมลงไปนะครับผมอ่าส่วนที่
ค่ะ ต้น ค่ะ
สอง คือคำว่า modify นะครับ คือใช้ในการสร้างรูปภาพใหม่โดยอ้างอิงองค์ประกอบสไตล์สีสันต่างๆ ตามรูปภาพต้นแบบที่เราได้อัปโหลดลงไป อย่างที่ สาม คือ reference นะครับ อันนี้เนี่ยจะใช้เป็นภาพต้นแบบสำหรับสร้างรูปภาพใหม่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถพิมพ์คำสั่งเพิ่มเติมว่า assign นะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่าเป็น character หรือว่าสไตล์นะครับ ซึ่งเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราอยากใช้ภาพต้นฉบับตรงนี้เนี่ยเป็นต้นแบบสไตล์หรือว่าต้นแบบตัวละครในการสร้างรูปภาพต่อไปนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับ
ค่ะ
C-ref แล้วก็ S-ref บน Midjourney อ่าหรือว่าหากเราต้องการใช้ภาพเดิมบน Luma มาทำเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โดยพอเราเลื่อนไปที่รูปภาพที่เราเลือกแล้วนะครับ มันก็จะมี ห้า ไอคอน
อือฮึ
ตรงนี้ขึ้นมานะครับ อย่างแรกก็คือ modify
ค่ะ
อ่าอย่างที่บอกไปเลยนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือเป็นคำว่า make video ใช้สำหรับสร้างวิดีโอนะครับ
ที่บอก
แล้วก็อันที่ สาม คือ reference นะครับใช้ภาพนี้เป็น
อือฮึ
reference แล้วก็เลือกสไตล์หรือว่า character เพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็อย่างที่ สี่ คือคำว่า more like this นะครับ อันนี้ก็คือพอกดคลิกไปแล้วเนี่ยเขาจะสร้างรูปภาพเพิ่มมาอีก สี่ รูป โดยที่อ้างอิงจากภาพนี้เท่านั้น
ค่ะ
อ่าแล้วก็อันสุดท้ายก็คือสัญลักษณ์ลูกศรลงคือเราสามารถดาวน์โหลดรูปภาพเอาไปใช้งานได้นั่นเองครับ
อืม จากการใช้งาน ถ้าถามว่า reference ถ้าเปรียบเทียบกับ Midjourney เลยนะ ว่าเป็น S-Ref อะ
ครับ
ส่วนตัวคิดว่ายังไม่ได้ work
ครับ
ได้ดีเท่า อ่า S-Ref ของ Midjourney นะคะ มันยังไม่ได้ดึงสไตล์ของภาพที่เราไปต้นแบบมาได้ดีดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ character จริงๆแอบได้
อา
เนาะ character แอบเหมือนสำหรับโมเดลที่เป็นฝรั่ง
อา ใช่ครับ
พอโมเดลที่เป็นเอเชียจริงๆก็คล้ายๆกับ Midjourney นะ พอโมเดลที่เป็นเอเชียมันยังมีความเหมือนที่ไม่ค่อยเหมือนดีกว่า
ครับ
อ่าแต่ว่าพอเป็นโมเดลฝรั่งปุ๊บอะค่ะ
ครับ
มันกลายเป็นว่าเออแบบแอบคล้ายเลยนะแค่แบบใส่แค่รูปเดียวนะคะ
อ่าใช่ครับ
ไม่ได้ใส่หลายมุมเหมือน Midjourney ก็ก็ค่อนข้างคล้าย จริงๆ อันนี้ทำได้ดีกว่า Midjourney นิดนึง
ครับผม
เพราะว่ามันใช้แค่รูปเดียวแล้วออกมาก็คือตรงเลยค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็สามารถอัปโหลดรูปภาพตัวละครสองคนได้
อืม
นะครับผมเพื่อสร้างรูปภาพภาพเดียวให้มีตัวละครสองคนนั้นนะอยู่ในเฟรมเดียวกันนะครับ
ได้ ใช่ ซึ่งอันนี้ลองทำดูก็มันสามารถใช้ได้ค่ะ
อ่า ครับผม
และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ซื้อคอร์สเรียนกับทางเรานะคะ เราจะมีกลุ่ม Discord นะคะไว้ให้เพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่มาแชร์นะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ นะคะ trick ต่างๆนะคะ รวมไปถึงสามารถถามคำถามที่เกี่ยวกับคอร์สเรียนใน Discord กลุ่มนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่าภาพที่เรา gen จากตัว Luma นะคะ แล้วไป gen ต่อเป็นวิดีโอใน Luma เองเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูค่ะ
ครับผม
ยังไงก็ไปลองใช้งานได้นะคะ แล้วก็ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ
และท่านเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ เอ ไอ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ